สวัสดีครับวันนี้ก็มาอยู่กับเฮียเลื่อยแล้วเนาะตัวละครสุดคลาสสิกที่ผมไม่ได้จับเขาเลยนะตอน สอง วี แปด มาผมก็ไม่ได้เล่นเขาเลยคงยังไม่เบื่อกันเนาะสองวันนี้ไม่ได้ไปไหนมาครับผมปวดหลังเลยต้องพักผ่อนนิดนึงมาเข้าเรื่องของเรากันเลยดีกว่าสไตล์วันนี้ก็ปิดเสียงหัวใจเลื่อยก็เผื่อได้ฟรีเลื่อยที่เครื่องครับสำหรับคนที่ทราบ perk กันดีอยู่แล้วสามารถข้ามไปที่ตัวเกมลิงก์อยู่ใต้คลิปนะ perk แรกที่เอามาครับของเล่นตัวนี้หลังจากแขวนตะขอเรียบร้อยแล้วเซอร์จะถูกปิดเสียงหัวใจทั้งเกมเลยครับเขาต้องไปหาโทเทมที่สุ่มอยู่ตาม map เพื่อแก้คำสาปนะช่วยถ่วงเกมได้ดีแล้วก็ค่อนข้างปั่นป่วนเลยครับต่อมาครับขยี้วิญญาณตัวนี้เวลาเซอร์ปั่นไฟอยู่เนี่ยเขาจะติดสถานะตาบอดแล้วก็หมดกำลังตลอดเวลาเลยนะแต่หลังจากปล่อยมือจากเครื่องเนี่ยเขาก็ยังจะติดสถานะหมดกำลังแล้วก็ตาบอดอีกห้าวินาทีครับต่อมาครับบาร์บีคิวตัวเนี้ย perk คู่ใจเขาเลยนะหลังจากแขวนเซอร์เรียบร้อยแล้วจะเห็นออร่าเซอร์ที่อยู่ในระยะมากกว่าสี่สิบเมตรเป็นเวลาห้าวินาทีครับสุดท้ายครับสวิตช์คนตายก็เอามาถ่วงเครื่องสักชิ้นหนึ่งเนาะหลังจากจับเซอร์แขวนเรียบร้อยแล้วเนี่ยเซอร์คนใดที่กำลังปั่นเครื่องอยู่ปล่อยมือจากเครื่องเครื่องนั้นจะถูกล็อกสามสิบวิครับในส่วน add-on ที่เอามาครับบูทแม่โป้งตัวนี้ช่วยให้เวลาฟื้นตัวหลังจากใช้เลื่อยตีวัตถุลดลง สิบเปอร์เซ็นต์ ครับอีกตัวครับเร่งเครื่องหยอดน้ำมันตัวนี้ก็ช่วยให้เราฟื้นตัวไวขึ้นหลังจากเลื่อยเสร็จเนาะลดลง แปดเปอร์เซ็นต์ ครับก็ประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่า ปะ ลังกาทำไมช่วงนี้ได้ลังกาบ่อยจังเลยทุกคน ปะ เออเดี๋ยวเดี๋ยวไปไปเอาไอ้นี่ก่อนเอาเอาจุกเด็กออกก่อน โอเค เงียบกิ๊บ ตรงนี้ก็เงียบกิ๊บ เอ้ยเอ้าโอ้โหต้นไม้ต้นเบ้อเร่อเลย <laughs> ไปดูตรงกลางแล้วกันทุกคน โอเค อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาเลย ไฟฉายในมือมีไฟฉายในมือ วางเลยลูก โอเคหุยมันติดไวจังวะ เราเราก็ไม่ได้เจอช้าไปนะ เอออย่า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 เออตีเดียวกันชัวร์แบบเนี้ย เฮ้ยไอ้เครื่องนี้ก็จะติด เฮ้ยเกินไปเกินไป โอ้โห ทำไมเลื่อยหลังสมัยนี้มันยากจังเลยทุกคน ไปไหนละ เออนี่ไงยังมีรอยอยู่ แปลว่า standby เออหายไปไหนวะเอาลืมกระทืบเครื่อง เดี๋ยวกระทืบก่อนทุกคน ปั่นไวกันนักนะ แล้วเดี๋ยวนี้โซนไม่ค่อยได้ด้วยนะทุกคนตะขอเดี๋ยวนี้มัน มันห้อยเจ็ดสิบวิแล้วนะเมื่อก่อนห้อยอยู่หกสิบวิเอาเอาลอยมาลอยมาอ่าเอด้าวอง โอเค ทับเลยไหมลูกไม่เนาะ เออไอ้นี่อะไรเนี่ย อีกทีหนึ่งสิ โอ้โหไอ้นี่ก็วงกว้างเกิน อ่ะอีกทีหนึ่งสิ โอ้โหจุกมันเลย จุกเป็นวงกลมมันเลย โอ้ย แม่งเล่นเป็นกันหมดเลยนี่หว่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฟิงเฟิง เออ แล้วเหลือกับเครื่องนี้ไง เรียบร้อยครับผม ไม่มองหลัง ไป อุ้ยมีระเบิดด้วยใครปาระเบิดวะ เมื่อกี้ระเบิดดังตุ้มอ่ะโอ้ถ้าเมื่อกี้ผมหันหลังไปโดนเลยนะ ไหนไอคนปา ไอคนปาเมื่อกี้อยู่ไหน อ๋ออยู่นี่อยู่นี่ เรียบร้อยครับผม เมื่อกี้ปาระเบิดใช่ไหม มาเลยมานี่เลย เอาติดไปสองเครื่องแล้วเหรอ อันนี้ยังไม่แตะเนาะ เออมีเสียงอะไรไม่รู้โอ้โอ้แอก ปัดโท โอ้ย
How dare you!
คอมโบคอมจอยทุกคน อ่ารอบนี้หยุดรอบนี้หยุด ยังไงเอ่ย เออมันต้องอย่างนี้สิวะ เดี๋ยวเดี๋ยวไปเช็คคนก่อน ก็ยังอยู่ไงยังวอนกับเครื่องนี้อยู่ไง อ่ายัง ภาพเดิมๆนะเธอโอ้ไม่เดิมแล้ว เกินไป เกินไป โอ้โหว่ะ มาเราเอาเฟิง อุ้มเฟิงก่อนแล้วกัน น่าจะมาด้วยกันเลยทุกคน ค่อนข้างแบบว่าอ่ามีมีปั่นมีช่วยมีระบงระเบิดไฟฉายหนืดอะไรเนี่ย เนี่ยแล้วเขานัดกันปั่นไวด้วยนะ โอ้อยู่กันครบเลยเหรอสามคนเหรอตรงเนี้ย เมื่อกี้เห็นเซเบิล เซเบิลเราเคยเจอกันยังเอ่ย อ้าว ทำไมเป็นคนนี้ล่ะ ขอบคุณครับ อ้าว อ้าว ยังอยู่ ยังอยู่ โอ้ย เลี้ยว เรียบร้อยครับผม อดัม อดัม ช่วยทันไหม โอเค งั้นอุ้มก่อนแล้วกันทุกคน ผมเอาไปไว้ตรงนู้นเลย จะได้โซนเครื่องด้วย โอเค กระทืบไปครับ แหม มันว้อนจริงๆนะไอ้เครื่องเนี้ย เช็คก่อน เช็คก่อน ระแวง ระแวง หวาดเสียว ไอ้พวกนี้ ไอ้พวกนี้อันตรายทุกคน ระแวง ระแวงนิดนึง ไปะ เราอุ้มแรกเนาะ ถ้าจำไม่ผิด ไม่เคยเจอกัน เสียงใครวะ มีเสียงคนข้างบนด้วย มีร้องอูกอูกอยู่ข้างบน เฮ้ย คิวเสร็จพอดีเลยอ่ะ อ่า ถูกต้องครับผม ไป ไปเลย ตะขอ ตะขอ โอ้โห ไกลสุดข้างบนเลยเนาะ อ้าว มีคนช่วยพอดี เออ อะไร ไม่ต้องมาบัง ไม่ต้องมาบัง ไป เพื่อนจะไปแล้ว สวยครับ ตัดออกไปคนนึง แหม มันต้องอย่างนี้สิ เออ เอาอีโก้ลงไว้ครับ ทุบบ้าง <laughs> จังหวะทุบก็ทุบไปครับ อีโก้หนาเดี๋ยวเฟล ยังไงเอ่ย โล่งๆเลย โล่งๆเลย ถูกต้องครับ ป่ะ เรากำลังช่วยกันเลยครับทุกคน ฟืบ โอ้ย เขาอยู่ตรงมุมพอดีเลย ไม่โดน นั่นแหละ นั่นแหละ มีจึ๊กจึ๊กจักจักมาหน้าต่างด้วย เอ้ย โอ้โห รู้ไง รู้ดีไง เฮ้ยไม่ไม่กระจอกนะตีเนี้ย เสียงใครหายใจวะ ทำไมวะทำไมแทงหลังเหรอ แทงหลังไหมล่ะ เออ <laughs> แทงจริงไง เออเขาแทงจริงไง ไม่สนใจครับ ก็รู้นะว่าเขาจะแทงยังไปเปิดตู้อ่ะ มัน มันเหมือนล่อตาล่อใจอะเนาะ โอ้ย โอ้โห จริงๆทุบไปเมื่อกี้ก็ได้นะทุกคน ติดอีโก้ไงอ่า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 มัวละมัวละมัวละ จะแอคไงจะแอคเอาเลื่อยไง เอาเจอพอดีเป็นเซเบิลแล้วกัน เปลี่ยนเป้าหมาย นี่ไงไม่ต้องแอคแล้วเลิกแอคแล้วทุบเลย สวยเซเบิลไปเหยื่ออารมณ์ เฮ้ยอะไรอะไรโอ้มีไฟชงไฟฉาย ไอ้พวกนี้ช่วยกันดีนะ ป่ะ ไปไหนละ อ๋ออยู่ตรงนี้อย่างนี้ อ่า ไม้สั้นๆ ไอ้รอบนี้มัน ยังไงไม่พับด้วย ค่อนข้างแข็งทุกคน โอ้ไม่ได้วะไม่ได้วะรอบสั้นสั้นมาก เล่นยากเฮ้ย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  เออแอคหน่อยแล้วกัน <laughs> เราไปแอคกับเขาไว้ไงอ่าเราเราไม่ทุบหลัง อันนี้เขามาเสิร์ฟเลยนะเนี่ย เรียบร้อยครับไปหวานอีกหนึ่ง ไอ้นี่ก็ตึงไอ้คนนี้ก็ตึงเนี่ย นี่ไงขอส่องหน่อยละกันใช่ไหม หนืดด้วยส่องหนืดด้วยทุกคน อันนี้ออกขวาชัวร์อ่า ตามสเต็ปทุกคน ถูกต้องครับทางตรงไม่ต้องอ้อม เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเมื่อกี้ อยู่ไหมเนี่ย อ่ามาด้วยกันของจริงทุกคน งั้นก็ต้องไปด้วยกันแหละ หาเลย ให้เฮียเขานอนตรงนั้นแหละ ให้เฮียเขานอนรอก่อน มาด้วยกันก็ต้องไปด้วยกัน เอ้า คิวเสร็จแล้วด้วย
A few moments later.
เอ้า แค่โทเทม สงสัยระแวงทุกคน ขอหน่อย ขอหน่อย โอ้ย มัน มันสั้นไปอ่ะ มาให้พี่เลื่อยแอคหน่อยวะ โอเค ไม่มีที่เล่นแล้วทีนี้ ถูกต้องครับ ลานเก็บของเก่า ด่านนี้น่าจะเลื่อยสนุกอยู่ครับทุกคน มุมไหนแล้วทีนี้ เอา สักมุมหนึ่ง แจ็คพอตไหม ไม่เจอครับผม แล้วเกิดตรงกลางไง ก็ไม่รู้จะไปมุมไหน โอเค เป็นใครเอ่ย เมคเนาะ เฮ้ย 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 อะไรอ่ะ เฮ้ย เอ้า เอ้า เอาแบบนี้ได้เลย ถูกต้อง ขอบคุณสำหรับสองไม้ครับผม โอ้ เครื่องไกลสุดเลยทุกคน เห็นปะ เอ้า โห มาแวะกระทืบไง เสร็จพอดีเลย ก็ช่วยกันไว เครื่องก็ติดกันไว สองคนนี่หว่า เอามุมนี้กว่า เล่น เล่นถังขยะดีกว่า โอ้ มียาง ต้องพับแล้ว แบบนี้ต้องพับแล้ว โอ้ อ่านะ มี มียงโยยงหยกหน้า หน้าไม้ด้วย เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน ฝากไว้ก่อน อะไรอะ ปั่นอยู่ข้างในเหรอ อ๋อ ปั่นอยู่ข้างใน เรียบร้อยครับผม โอ้ ฟลุกจริงๆ เสียงใครเดินมา เมื่อกี้เหมือนจะมารอพับไม้ เรา เราก็ลงข้างล่างสิเนาะ เนียนปะวะ นึกว่าจะเนียน ได้ยินเสียงคนเดินตามไงเมื่อกี้ เฮ้ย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  ตกใจหมดเลย เครื่องนี้น่าจะเป็นเมคนะ ถ้าจำไม่ผิด ช่วยกันแล้ว ไปครับ เอาตัวฟรีครับ เออ หลุดมือครับ อ่า เรียบร้อยแบบนี้ เอา โอ้ มี มีไลท์ด้วยอ่ะ ไปไกลเลยแบบนี้ เอา โค้งก็ถูกแล้วพี่ คนนี้ฝีมืออยู่นะ แต่พลาดไปนิดนึง ไม่เห็นออร่าเลยทุกคน บิดเบือนกันมาหรือไง ใครเอ่ย เอามาเมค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  เอาเรียบร้อย โอ้ย เส้นยาแดงผ่าแปดครับ ชนไปเรื่อยเลยล่ะ เดี๋ยวไปที่เขาช่วยกันเมื่อกี้ครับทุกคน ไม่ให้ฮิว ไม่ให้ฮิวครับผม เอลดีกันเหลือเกิน อันนี้ อันนี้ไม่ อันนี้เขาไม่ได้เอลดี อันนี้มั่วแล้วเรา เรามั่ว โอ้ตีดีกว่ามั้ง โอเค ล้มตะขอพอดีครับ โอ้มีออร่า มีออร่า ไกลๆ เป็น เซเบิลเนาะ มันต้องอย่างนี้สิวะ ไปไหน ไปไหน ซ้ำเลยทุกคน ไม่ได้ตั้งใจซ้ำนะ แค่ตามรอยเฉยๆ ถูกต้องครับพับให้หมดครับ มีตรงไหนพับให้หมดเลยครับ เรียบร้อยอ้าวมีคนมาล่อซะด้วย แต่ว่าเราไม่สนใจฮะ โอ้รักกันรักกันรักกันเฮ้ยเคลี้ยงอะไรอะ ไอ้พวกนี้ เฮ้ย โอ้ยมือถือ ไม่ใช่มือถือเหรอเขาหลุดออกจากตะขอเองเหรอ อ๋อเซเบอร์มีหลุดตะขอเอง ทุบเลย เอาเฮ้ยจะหยิบคน <laughs> จะอุ้มคน ปะโถ สวยเมก <laughs> จัดว่าแจ็คพอตเลยครับผมแบบนี้ แต่ผมเดินหาเซเบิลเลย ค่อนข้างรักกันตีนี้ โอ้อยู่ใกล้ๆพอดี โอ้โหตายยาก ไดฮาร์ด มา มันเหลือคนเดียวแล้วเนาะ มีอะไรก็พับให้หมด อ้าวอ๋อไปอุ้ม โอเค ได้แต้มไปครับ ไปไหนละ โอ้ไปไกลเลยไปไกลเลย โอ้ยเอ้า ผมนึกว่าเดินไปแล้วนะ ทำอะไรอีกอะ มีอะไรอีก แหมนึกว่ามีทีเด็ดอีก โอเค mission complete ครับผม ไม่ได้มาเล่นนานก็มันเหมือนกันนะเนี่ย สำหรับคนที่ดูคลิปจบแล้วชอบอย่าลืมกดถูกใจเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ